เตรียมตัวออกเดินทางได้ พักร้อน เริ่มต้นค่ะ เหมือนได้ย้ายบ้าน เตรียมไปเผื่อเผื่อไหล ก็เลยเอากระเป๋าใบใหญ่ไปนะจ๊ะ
โฟมโฟม
อุปกรณ์ครบ
สำคัญ
ส่ง ไม่ย้ายบ้านจ้ะ กี่วันยังไม่รู้จ้ะ
หยุดสิบวันไม่รู้ไปกี่วัน
หยุดสิบวันแต่ไม่รู้จะไปกี่วัน เตรียมไปก่อนจ้ะเผื่อไหล สวัสดีค่ะทุกคนเพราะว่าหมาแล้วหมาอีกแล้วจ้ะพบกับแพรวาในช่อง Pajanina อีกเหมือนเดิม คลิปนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางจ้ะ จุดหมายปลายทางคือ กระท่อมทำใจ ใช่ไหม
ใช่ ก็ทำน้อยไปนะ
กระท่อมน้อยปลายนาจ้ะ จุดหมายปลายทางราชบุรี สวนผึ้งจ้ะทุกคน สวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
สิบโมง
ระยะทางสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามห้า
สามร้อยห้าสิบกิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางวันห้าชั่วโมงจ้ะทุกคนจาก จี พี เอส นะ แต่เรื่องจริงมันก็อาจจะเกินนั่นเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แวะนั่นแวะนี่เออ อันนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ เราจะไปอยู่อย่างน้อยก็สองคืนเลยจากสวนผึ้งแต่หลังจากนั้นไม่รู้อาจจะกลับบ้าน หรือว่าอาจจะยังไงต่ออันนี้เรายังไม่รู้จ้ะเปิดทริป พักร้อนของคุณสามี พาลูกพาเมียไปไหนคะ
ไปอยู่กระท่อมน้อยไปนะ
อยู่กับท่อมน้อยไปนะล่าสุด รจนาราบ้านอีกแล้วภาคไหนเนี่ยรจนาราบ้านภาคไหน
จะไปหาจับกุ้งแม่น้ำกิน
หาจับกุ้งแม่น้ำ
อืม คืนนี้คุณคุณลูกหิวกุ้งไปกุ้งแม่น้ำย่าง
ลูกอยากกินกุ้งย่างแล้วทำไมไม่มีน้ำจิ้มเนี่ย
เสื่อม เป็นไรหรอก
ล่ะ
พี่เขามีเครื่องปั่นโอ้ว่าอยู่จะลืมอะไรมาเครื่องปั่น
ล่ะ เออโอ้ย โอ้ย
กระท่อมชอบเครื่องปั่น เดี๋ยวเราสุด
ตามรีวิวเข้ามาเยอะทุกคนเห็นเราเห็นรีวิวเขาเยอะเราก็เลยอยากไปลอง ซึ่ง เดี๋ยวก็รู้จ้ะ ไปเที่ยวทะเลบ่อยแล้วเราเปลี่ยนแนวไปอยู่ภูเขาอยู่แม่น้ำกันบ้าง ไป เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูตลอดทางการเดินทางของเราล่าสุดเสียงกล่อง
โอ้
ใช่ จ้า ออกมาแล้ว นี่ หนู
ต้องบอกไว้
เราน่าจะถึงตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงจ้ะ สิบโมงสิบเก้าสิบโมงยี่สิบนาทีบ่ายสามบ่ายสี่นู่นแหละจ้ะเพราะว่าอะไร ตอนแรกว่าจะออกแปดโมงก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ไม่ได้ออกจากที่จ้ะ รดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลาล้างถ้วยล้างจานเก็บบ้านเว้ยไม่ที่ว่ามาฉันไม่ได้ทำสักอย่างนะ คนนี้ <laughs> นั่นแหละ ได้เวลาออกเดินทางแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปจ้าเจอกันราชบุรี ก่อนไป เดินทางจ้ะคุณแม่ก็จะแวะซื้อผลไม้ก่อนนะ เพราะว่าคุณแม่ชีวิตขาดผลไม้ไม่ได้จ้ะ ซื้อติดรถไว้เดี๋ยวเวลาอยากเดี๋ยวไปดูกันจะไปซื้อ บอยก่อน ให้มีทุเรียนมาแล้วแต่แบบกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว สมีด่าจ้ะ เวลาสมีไม่เห็นมา แล้วก็ขอซื้ออันนี้ก่อน บวย องุ่นน่ะกินจ้ะ จะซื้อองุ่นติดไปสัก โล องุ่นไรเม็ดออสเตรเลีย โลละร้อยเดี๋ยวให้เขาเดินเข้าไปดูข้างใน คนท้องกับผลไม้นี่ ไอ้นี่กันไม่ได้เลยนะ คุณชาย อยู่รถอ่ะ เพราะว่าพอยากกินทุเรียนแต่ไปมีทุเรียนติดรถมาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวดูอีกกันว่าอาจจะซื้อเป็นแพ็ค สละก็มีนะ เดี๋ยวให้ดู มะขามหวาน ทุเรียน เดี๋ยวมัน สละ ทุเรียนมันกินเยอะมันก็ไม่ดีเลยทุกคน ถามว่า ก็อยากกินนะ เพราะว่าใครจะไปซื้อองุ่นดีกว่า ไปซื้อองุ่นดีกว่าทุกคน
หกแปดสอง
ถ้าเจอลูกน้อยทุเรียนลูกเล็ก แต่ว่าทำไมเอาเลยกว่า องุ่นจ้ะ ชิมกัน อะไรบ้าง อ๋อ
เท่าไหร่
โลร้อยยี่
หอดโลนะ
ไม่รู้อ่ะไม่ถึงแล้วมั้ง ปานเยอะนะ คือไปติดรถไว้ ให้เราอยาก ชูเฟอร์พร้อมพร้อม ตีตัวนอนจ้ะ ห้าชั่วโมง หลับค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ราชบุรีคลิปหน้าเลย คลิปนี้ก็จะเป็นการเดินทางอย่างเดียวตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วจ้ะ ยังไม่ออกจากโคราชเลย น่าจะห้าโมงเย็นแหละถึง เริ่มง่วงนอนเลยจ้ะ แล้วก็ปวดหลัง ขนาดนั่งแป๊บเดียวเนี่ยจะถึงห้าชั่วโมงจะจะไปทรงไหนยังคิดไม่ออกเลยนะ รอดูทุกคนว่า น่าจะไปถึงโรงแรมแล้วน่าจะสลบเลยหรือเปล่า
เรียกโรงแรมนะ
เอาที่พักเราอะกระท่อมทำใจของเราอะ เราก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้างไปนอนแต่โรงแรมสวยๆดีๆหลายๆก่อน ไอ้นี่ เราต้องไปทุกแนว ก็เดี๋ยวไปรอดูจ้ะ นั่นแหละทุกคนตอนนี้อยู่ อะไรวะสีคิ้วถึงยังลำตะคองจ้ะ เพิ่งออกมาเนาะ แล้วก็จะปิดคลิปเพราะว่า เดี๋ยว ทุกคนจะได้ดูแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยถึงอาจตอนเย็นอาจจะไลฟ์สดเดี๋ยวดูก่อนเด้อ ว่าเพชรจะมีพลังไหม มากพอจะไลฟ์สดไหม
ให้รถอีกสองวัน
เนอะ คนขับรถเรา ออกทริปไกลๆในรอบหลายเดือนจ้ะ ปีนี้ไปไหนยังวะทริปสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นทริปแรกของปีนี้หรือเปล่าที่เราไปไกล ปีที่แล้วไป อะไรวะ เลยเหรอ แล้วก็ไปไหนอีก ปาจีนก็ไปแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วกันเราไม่ได้ไปเที่ยวหรอกนะ นั่งรถไกลไหมที่แต่ตอนนั้นยังไม่รู้สึกเลยเลยนั่งไกลแต่วันเนี้ย รู้สึก
พลาด
รู้สึกว่าปวดหลัง ก็นั่นแหละจ้ะ แต่ไม่เป็นไรดอกนั่งรถส่วนตัวแล้วก็นอนไปจ้ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็จะอยู่สวนผึ้งนั่นแหละจ้ะ จะถ่ายบรรยากาศให้ดู โอเคทุกคนเจอกันบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ